ตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมาธิการสวเพื่อพิจารณาการมีอยู่ของ Entertainment Complex แต่ว่าในการประชุมครั้งหน้า
ค่ะ
นะครับก็จะมีสองท่านนี้มาคือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
อดีตนายก
อดีตนายกคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังสองท่านนี้จะมาถกแล้วกันแล้วก็ให้ข้อมูลในการพิจารณาศึกษาการมีอยู่ของ
อืม
Entertainment Complex รวมถึงการประชุมในครั้งวันที่ สิบเก้า มิถุนายนโอ้โหประชุมกันบ่อยเหลือเกิน
อืม ค่ะ
มีอาจารย์ท่านนี้มาครับนี่
อาจารย์วีระธีรพัฒน์ค่ะ นักวิชาการการสื่อสารและและสื่อสารมวลชนจริงๆท่านทำงานกับทางพรรคประชาชนนะ
และในขณะเดียวกันมีวาทะบางวาทะที่เกิดขึ้นด้วยว่าเอ๊ะในการอภิปรายของแต่ละท่านเนี่ยช่วยหาข้อมูลมาพูดด้วยไม่ใช่ว่าในการพิจารณาหรือการอภิปรายหรือการพูดถึงในการประชุมจะใช้ความรู้สึกส่วนตัว Entertainment Complex นะครับอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาร่างพรบกฎหมายออกมานะครับและหนึ่งใน หน่วยที่มีความสัมพันธ์นั่นสำคัญนั่นก็คือสวนะครับตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมาธิการสวเพื่อพิจารณาการมีอยู่ของ
อืม
Entertainment Complex ซึ่งมีการประชุมไปทั้งหมดเนี่ยสี่ครั้ง
ค่ะ
ครั้งแรกนี่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน แปด พฤษภาคม สิบห้า พฤษภาคม และเมื่อวานนี้ครับ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมเป็นการประชุมครั้งที่สี่ที่น่าสนใจคือถ้าย้อนกลับไปการประชุมครั้งที่สามเมื่อ
อืม
สิบห้า พฤษภาคมเนี่ยตอนนั้นเชิญนายกอิงมา พอเชิญนายกอิงนายกอิงไม่ว่างนายกอิงมอบคุณพิชัยชุนหวชิระรัฐมนตรีคลังรองนายกรัฐมนตรีคุณพิชัยก็ไม่ว่างก็มอบคุณจุลพันธ์
อืม ค่ะ
คุณจุลพันธ์บอกว่าไม่ว่างเหมือนกันก็ทั้งสามคนนี้ไปต่างประเทศพร้อมกัน
อ่า
ก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวขอย้ายแล้วกันเลื่อนแต่ไม่ได้เลื่อนมาครั้งที่สี่เดี๋ยวเลื่อนไปครั้งที่ห้าวันที่นี้
เดี๋ยวนัดมาพบกันใหม่ นัดมาคุยกันใหม่
ห้ามิถุนายน
ทีนี้การประชุมของคณะกรรมาธิการวิสามัญสวนะคะ ชุดที่จะมาดูแลเรื่อง Entertainment Complex เนี่ย มาศึกษากันเนี่ย เขาเพิ่งประชุมกันไป ยี่สิบเก้า วาระในครั้งนั้นเนี่ย ที่เราเคยรายงานเขาจะตั้งอนุขึ้นมาเนี่ย สองชุดนะคะ
ซึ่งอันนี้เป็นการรับทราบเฉยๆว่ามีการตั้งคณะสองอนุ
ใช่นะคะ ก็เห็นชอบรับทราบกันไปนะ อนุชุดแรกก็คืออนุศึกษาผลกระทบด้านสังคมกับกฎหมาย อีกชุดหนึ่งเป็นอนุศึกษาผลกระทบด้านความเป็นไปได้ทางเศรษฐกิจ สองชุดนี้ รับฟังความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆด้วย
อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะมีรองศาสตราจารย์ดรชิตตะวันชนะกุลอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ม.เกษตรมีคุณสรสิทธิ์กริ่มใจและคุณธนพัฒน์เฉลิมรัตน์จากมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน
ค่ะ ก็ทั้งทั้งหมดเนี้ยเข้าไปนั่งพูดคุยประชุมหารือ
ซึ่งแล้วก็มีอีกหลายคนที่เข้ามาเปิดมาแสดงความคิดเห็นต้องบอกว่าบันเทิงพอสมควรนะครับลองเข้าไปนั่งฟังหรือว่าอาจไปหาสรุปอ่านดูแต่ว่าในการประชุมครั้งหน้า
ค่ะ
นะครับก็จะมีสองท่านนี้มาที่ได้รับการยืนยันแล้วหากไม่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วนก็คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ค่ะ อดีตนายก
อดีตนายก
อีกหนึ่งท่าน
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังสองท่านนี้จะมา
อืม
ถกแล้วกัน แล้วก็ให้ข้อมูลในการพิจารณาศึกษาการมีอยู่ของ Entertainment Complex รวมถึงการประชุมในครั้งวันที่ สิบเก้า มิถุนายน โอ้โหประชุมกันบ่อยเหลือเกิน
อืม ค่ะ
มีอาจารย์ท่านนี้มาครับนี่
อาจารย์วีระธีรพัฒน์ค่ะ นักวิชาการการสื่อสารและและสื่อสารมวลชนจริงๆ ท่านทำงานกับทางพรรคประชาชนนะ
ใช่ แล้วก็
อ่า สามกรกฎาคม
ใครมีมีน่าจะมีหลายคนเคยโทรหาแกคุยกันนะครับ
สามกรกฎาคมค่ะ
<laughs> มีคุณสังสิทธิ์นะครับพิริยะรังสรรค์นะครับก็เป็นนักวิชาการอิสระนะครับก็
อืม นี่เราเคยพูดคุยกับอาจารย์สังสิทธิ์
นี่
อยู่แล้วนะคะ
เอาล่ะ
ทีนี้
ในการประชุมเมื่อวานนี้ก็มีการเสนอหลายเรื่องนะครับ หนึ่งในนั้นคือมีผลการศึกษา ซึ่งส่วนมากเนี่ยก็จะมองว่า Entertainment Complex เนี่ยต้องมีการจัดการให้ดี และในขณะเดียวกันมีวาทะบางวาทะที่เกิดขึ้นด้วยว่าเอ๊ะในการอภิปรายของแต่ละท่านเนี่ยช่วยหาข้อมูลมาพูดด้วย ไม่ใช่ว่าในการพิจารณาหรือการอภิปรายหรือการพูดถึงในการประชุมจะใช้ความรู้สึกส่วนตัว ทีนี้ดรชิตตะวันชนะกุลอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ม.เกษตรเนี่ยที่บอกว่าได้รับเชิญมาให้ข้อมูลก็เลยให้ข้อมูลแบบนี้ครับว่าจริงๆเหรียญมันมีหลายด้านนะอยากให้คุณผู้ชมลองดู
อืม อืม
กรณีศึกษาเนี่ยครับท่านคุณอาจารย์ชิตตะวันก็ยกเรื่องของฟิลิปปินส์มาบอกว่าที่ฟิลิปปินส์เนี่ยกำไรมหาศาลแต่ว่าไม่ได้แปลเป็นภาษีที่เป็นธรรมท่านบอกว่าฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่ทำคาสิโนถูกกฎหมายตั้งแต่ปี
ค่ะ
หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะครับก็สมัยประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกส
ค่ะ อืม
ซึ่งหน่วยงานที่รับผิดชอบก็เริ่มมีการจัดตั้งขึ้นหลังจากนั้นก็คือรัฐรัฐวิสาหกิจที่ชื่อว่า Philippines Amusement and Gaming Corporation หรือว่า
ค่ะ
แพคโค นะฮะแล้วก็มีการระบบการบริหารจัดการที่เปลี่ยนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ สองพันสิบ นะครับใช้ High License หรือว่าให้ใบอนุญาตเอกชนประกอบธุรกิจ
อืม
Entertainment Complex
อืม ก็เป็น Integrate Resort
อืม
ลักษณะเช่นนั้นนะคะ ทีนี้ความสามารถในการทำกำไรข้อมูลที่อาจารย์ชิตวันนำเอาไปคุยกับวงกรรมาธิการสววันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ย เขาบอกว่ากรณีเนี้ยที่ฟิลิปปินส์เนี่ยทำกำไรได้ สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะแต่เก็บภาษีได้นิดเดียวเอง
อืม อืม
เก็บภาษีได้ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวม ตรงเนี้ยคนก็ถามสิ เอ้า ทำไมรายได้เยอะเก็บภาษีได้น้อยอาจารย์บอกว่าสาเหตุหลักมาจากนโยบายลดอัตราภาษีกับอุตสาหกรรม
ถูกต้อง
Integrate Resort ไง และทำต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม น่ะ
อืม
นโยบายเนี้ยทำให้รัฐเนี่ยไม่มีงบประมาณเพียงพอในการแก้ไขเยียวยาปัญหาที่เกิดขึ้นจากการพนัน เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าก็เพิ่มสิ <laughs> ก็มาเพิ่มการจัดเก็บภาษี
ประเด็นคืออย่างนี้ลูกค้าหลักของ Integrated Resort เนี่ย
อืม
สังเกตว่าที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเราไปเปิดมาเนี่ยทั้งไม่ว่าจะเป็น Galaxy หรือว่าแซนหรือว่าทางด้านสิงคโปร์เนี่ยส่วนมากลูกค้าจะต้องไม่ใช่คนในพื้นที่ปรากฏว่าที่ฟิลิปปินส์เนี่ยลูกค้าหลักกลายเป็นคนฟิลิปปินส์
อืม ซึ่งมันออกแบบระบบได้
มันก็เลยทำให้เกิดความผิดพลาด
มันก็ต้องกลับไปดูรายละเอียดทั้งหมด
อืม
ไปดูกันต่อนะคะว่า
ว่าทำไมเออ
ใช่นะ ทีนี้ก็หยิบกรณีมาเก๊ามา เมื่อวานนี้เราก็เปิดให้ดูเนาะนะคะ
อืม
ทีนี้เขาบอกว่ากรณีศึกษามาเก๊าล่ะ การจัดเก็บภาษี ของมาเก๊าคือตัวอย่างการจัดเก็บภาษีอย่างมีประสิทธิภาพ นั่นแปลว่าเก็บได้เยอะเอามาเก๊าทำยังไง
อืม
มาเก๊าเองเนี่ยมีการตั้งอัตราภาษีโดยเฉลี่ยไว้ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ของ Gross Gaming Revenue ก็คือหรือรายได้รวมของการเล่นคาสิโน
ใช่ อืมนะคะ
ทำให้การจัดเก็บภาษีคาสิโนเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรัฐบาลมาเก๊า
เพราะฉะนั้นตัวแปรเห็นชัดเจน ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายการจัดเก็บภาษี หากว่าจะมีกาสิโน
เออ
หากว่าจะมี Entertainment Complex
และอย่าลืมอีกหนึ่งตัวแปรที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้คนที่มาเล่นที่มาเก๊าเนี่ยไม่ใช่คนมาเก๊าคนมาเก๊าเขาไม่เล่นเออทีนี้รายได้ของ
อืม
Integrated Resort ของแต่ละประเทศอาจารย์ชิตวันบอกว่าลองดูมาเก๊านะรายได้จากคาสิโน แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอื่นๆเพียง สิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
มารีนาเบย์แซน หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ รีสอร์ทเอ่อเซนโตซาเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์เนี่ย แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สังเกตว่าอาจารย์ชิตวันให้ความคิดเห็นแบบนี้บอกว่าส่วนมากเนี่ยคาสิโนเนี่ยกลายเป็นรายได้หลักของ Integrated Resort เอ่อมันก็มีความน่าเป็นห่วงแต่ในอีกมุมนึงจริงๆต้องมองอีกด้านหนึ่งด้วยก็คือในการประชุมก็บอกว่าแต่ต้องดูแล้วกลุ่มเป้าหมายเป็นใครเพราะว่าแม้จัดเก็บรายได้จากคาสิโนใกล้กันแต่ว่ากลุ่มที่ไปเสียเงินในคาสิโนเนี่ยส่วนมากเป็นชาวต่างชาติหรือหรือคนในประเทศ
ทีนี้เราเนี่ยไปกางข้อมูลจาก iLaw iLaw ก็ต้องยอมรับเขาเกาะติดในประเด็นของกฎหมาย เขาเชี่ยวชาญแหละ เชี่ยวชาญชำนาญด้านกฎหมายนะคะ เขาก็ไปถอดรหัสแล้ว grooming ออกมาว่า ไอ้ตัวร่างพรบ Entertainment Complex หรือสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ย มันเป็นกฎหมายที่ออกโดยรัฐบาลไทยนะ แต่คนไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่น
เพราะ
อ๋อเขาให้เหตุผลมา อันดับแรก เงื่อนไขของการเงินมันสูงมาก เงินฝากประจำห้าสิบล้าน ซึ่งเขาไปดูมา มันมีแค่ สามหมื่นหกร้อย กว่าบัญชีเอง
เออคิด
ที่จะมีเงินฝาก
เกินห้าสิบล้าน
มากกว่าห้าสิบล้าน
คิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่หก ของคนไทย
ไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้เราก็เข้าใจได้เลยนะคะ
อ่า
ค่าเข้าอีก ห้าพัน บาทต่อครั้ง
อ่าต่างชาติแต่ว่าคนต่างชาติไม่ต้องมีเงินฝากดังนั้นกลุ่มเป้าหมายชัดเจนว่าน่าจะเป็นคนต่างชาติ
ชัดเจนตรงนู้นค่ะ
แล้วบอกว่ามีการแยกพื้นที่คาสิโนแต่ต้องอยู่ในสถานบันเทิงนะส่วนสัดส่วนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แยกชั้นต่างหากมีทางเข้าออกมีรั้วกั้นรั้วกั้นเขตทางเข้าออกชัดเจนคุมเข้มตรวจบัตรประชาชนในขณะเดียวกันคณะกรรมการนโยบายจะกำหนดเกมด้วยนะไม่ใช่เข้าไปไปเล่นเกมที่เราคุ้นเคยอ่ะป๊อกเด้งป๊อกเด้งอย่างเงี้ย
อืม อืม คือ เออเขาเขียนไว้
อ่า
บล็อกเด้งดัมมี่จะเล่นได้ไหม
อ่า
อะไรเล่นได้ไม่ได้ เดี๋ยวมีคณะกรรมการกำหนดนโยบายกำหนดเกมว่าอะไรเล่นได้เล่นไม่ได้นะคะกำหนดหลักเกณฑ์อยู่ในร่างมาตรา เจ็ดสิบ และถ้าฝ่าฝืนจากหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้เนี่ยปรับพินัยไม่เกิน ห้า ล้านบาทหรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้กาสิโนทั้งปี แล้วแต่จำนวนใดมากกว่ากันอันไหนมากปรับอันนั้นนะคะ
ถือ อืม
แล้วก็ชำระค่าปรับเป็นพินัยอีกวันละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทจนกว่าจะปฏิบัติให้มันถูกต้อง
อ่าก็เอาง่ายๆว่ากฎระเบียบแรงนะ
แล้วแกบอก แล้วบอกต่อว่าและร่างกฎหมายเนี้ยดักทางพวกรอลุ้นด้านนอกกาสิโนบอกทำไม่ได้
เพราะว่าห้ามเล่นออนไลน์ห้ามถ่ายทอดสดฝ่าฝืนจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับหากเป็นผู้รับใบอนุญาตจะได้รับโทษมากขึ้นเป็นสองเท่า
อ่าเพราะฉะนั้น
นั่นหมายความว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญว่าต้องกำหนดกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนเข้าถึงวงเล็บไงว่าคนไทยอาจจะไม่ได้เล่น
ก็เป็นบทสรุปที่ชัดเจนนะคะว่าเป็นร่างกฎหมายที่ออกโดยรัฐบาลไทยแต่คนไทยอาจไม่ได้เล่นทีนี้ อีกหนึ่งงานที่จะมาถกจะมาเถียงกันค่ะ ในประเด็นของการที่ไทยจะมี Entertainment Complex ก็คืองานเสวนาโต๊ะกลมที่จะจัดขึ้นในวันที่ ห้า มิถุนายนนี้แล้วนะคะ โดย ไอ เอ จี
ก็ Thailand Entertainment Complex Roundtable นะครับ มีผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย แล้วก็รวมถึงคนที่ทำงานและมีความคิดเห็นในด้านนี้ มาเสวนากันเนี่ยก็ว่าก็มีคนที่ทำธุรกิจด้านนี้อย่างวินรีสอร์ทก็มาโดยคุณคริสโตเฟอร์เอ็มกอร์ดอนเป็นประธานกรรมการบริษัทนะครับ แล้วก็มีคุณเจฟฟรีย์สจวตเดวิดนะครับก็เป็นตัวแทนจากเมลโกรีสอร์ทส่วนคุณเควินเคลตันเนี่ยเป็นตัวแทนจาก Galaxy Entertainment Group
ฝั่งของประเทศไทยค่ะ ภาคประชาสังคมค่ะ คุณธนากรคมกฤษเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันค่ะ นักวิชาการเศรษฐศาสตร์ ดรณรงค์ชัยใหญ่สว่างค่ะ สสพรรคประชาชนนะคะ คุณพริศวัชรศิลป์ นักกฎหมายก็มาด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณอรรถวิชช์สุวรรณภักดี หรือว่าคุณวีรพัฒน์ปริยวงศ์ค่ะ
ก็สมาชิกโต๊ะกลมก็จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างสร้างสรรค์สามารถยกมือถามได้แล้วก็เปิดให้สื่อเข้าไปชมเดี๋ยวจะมีเนื้อหาสาระออกมาที่เป็นการแสดงความคิดเห็นกันในวงกว้างและอย่างสร้างสรรค์นะครับ
ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ